ช่วงเรื่องจริงที่ควรรู้โดยมิตรแท้ประกันภัย
เรื่องจริงต่อไปนี้ถือเป็นบทเรียนที่เกิดจากความประมาทของผู้ขับขี่รถยนต์นะครับ ความประมาทของเขานั้นนำมาสู่การสูญเสียทรัพย์สินและชีวิตของตัวเขาเอง ความเสียหายที่เกิดจากการประมาทเช่นนี้ กรมธรรม์ประกันภัยจะคุ้มครองเขาหรือไม่ ติดตามชมในเรื่องจริงควรรู้ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณทางข้ามรางรถไฟที่ไม่มีเครื่องกั้น ขณะที่ผู้ขับขี่ต่างก็จอดรถเพื่อรอให้ขบวนรถไฟแล่นผ่านไป เหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อชายคนหนึ่งได้ขับรถยนต์มาถึงบริเวณดังกล่าว พบว่ามีรถจอดขวางอยู่ จึงเร่งเครื่องรีบแซงขวาขึ้นไป ซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่ขบวนรถไฟแล่นผ่านมาถึงทางแยกพอดี ไม่ว่าจะเกิดขึ้นจากความประมาทของผู้ขับขี่รถยนต์ หรือหน่วยงานที่ไม่ได้ดำเนินการจัดให้มีเครื่องกั้นบริเวณทางแยกรางรถไฟก็ตาม ที่สำคัญใครจะเป็นผู้รับผิดชอบต่ออุบัติเหตุสยองนี้
จากกรณีที่รถไฟชนกับรถเมื่อสักครู่นี้นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นจากการความประมาทของคนขับรถ หรือว่าเป็นความผิดของการที่ไม่มีไม้กั้นทางข้ามรถไฟก็ตามนะครับกรมธรรม์ประกันภัยก็จะคุ้มครองในความประมาทของผู้ขับขี่อยู่แล้ว ซึ่งในกรณีนี้เราก็จะรับผิดชอบในส่วนของรถยนต์ที่เกิดอุบัติเหตุ และถ้าเป็นกรณีที่พิสูจน์แล้วว่าผู้ขับขี่เป็นผู้ประมาทเราก็จะรับผิดชอบคู่กรณีด้วย ซึ่งในที่นี้ก็หมายถึงรถไฟก็จะรับการคุ้มครองจากประกันภัยด้วย อย่างไรก็ตามความคุ้มครองของกรมธรรม์ของบริษัทใดก็ตามนะครับรวมถึงทุนประกันอาจจะแตกต่างกัน ขอให้ท่านได้อ่านกรมธรรม์ก่อนที่ท่านจะซื้อทุกครั้งครับ
มิตรแท้ประกันภัยจริงใจเปิดเผย